มากเลยเราชวนใครเขาก็
ฮะ
เขาส่งชวนทางไลน์เขาส่งตัว no ตัว blue มาให้
ว้าว
บางคนก็บอก แกบ้าเปล่าวันเนี้ยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะมันทำให้เราเสียความมั่นใจเลย
อืม อือฮึ
เราจะทำลายกำแพงไอ้ตัวเนี้ยไปได้ยังไง
คำถามแรกที่ถามมาคือ เสีย self ช่วงต้นเพราะว่าไม่เคยเจอ แปลกประหลาดแบบนี้ <laughs> ในอุตสาหกรรมเราทำไมมนุษย์ มาแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะโอเค ก็สิ่งแรกก็ต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจการตลาดเครือข่าย มีประวัติยาวใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเข้ามาศึกษาไปแล้ว ระยะที่คุณเข้ามาจะเป็นอะไรจะเป็น2เดือนหรือจะเป็น2ปีก็แล้วแต่คุณเห็นแล้วว่าเป็นธุรกิจที่น่าทำมากๆใช่ไหมโอเคตกลงก็คือเราไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ถ้าคนนอก เขาไม่เห็นด้วย ก็มีหลายเหตุผล โอเคมนุษย์เราเนี่ยมีอารมณ์ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งอะไรก็แล้วแต่มันมาจากประสบการณ์ ประสบการณ์นะครับประสบการณ์คือตัวเองเจอ หรือเพื่อนญาติพี่น้องเจอแล้วมาเล่า ก็คือประสบการณ์คนอื่นแต่ตัวเองรับข้อมูลใช่ไหมเพราะมนุษย์เรานี่คือดำเนินชีวิตโดยข้อมูล ความรู้ input output อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่มี input เยอะๆเขาไม่มี anti เราใช่ไหมเพราะฉะนั้น เพื่อนของเราจะมีบางคนเนี่ยเขา ไม่ตอบรับธุรกิจการตลาดขายจนระดับเราเรียกว่าระดับคิดลบด้วยใช่ไหม ก็เราก็ต้องมีเขาเรียกว่า ความคิดเย็นกลางไว้ก่อนว่าทำไมเขาคิดอย่างนี้ก่อน เขาไม่ผิดเราไม่ผิด แต่ความคิดของเขามาจากไหนมันก็ต้องมี background ก็แปลว่าเขาอาจจะเคยไป ทำบางที่ที่แบบว่าเพื่อน ไม่จริงใจ หรือจริงใจแต่ บังเอิญธุรกิจนั้นไม่ดี ก็เลยเจอเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่น่ารัก เขาก็เลยเกิด anti ขึ้นมา ใช่ไหมถ้าว่าเราเข้าใจความจริงเป็นอย่างนี้เราจะไม่มีเสีย self หรือว่าจะไม่มั่นใจ กับธุรกิจนี้เพราะเราถ้าเราเข้าใจความจริงทุกอย่างมันมีความจริงอยู่แล้วเราจะมั่นใจตลอดแล้วเมื่อไหร่ที่เราเจอคน feedback กลับมาลบๆอ่ะเรายิ่งดีใจ ฮะยิ่ง anti ก็ยิ่งมีโอกาสสปอนเซอร์เขาอยู่เพราะว่าเขาตอนนี้ไม่มีใครเอาเขาอยู่เลยไม่มีใครสปอนค่ายไหนก็สปอนเซอร์เขาไม่ได้เจ๋งโอเคเดี๋ยวผมหาวิธีการสปอนเซอร์เขาให้ได้เป็นหนึ่งท้าทายของชีวิตถ้าเราจัดการเคสนี้ได้เคสอื่นก็ยิ่งง่ายไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นคนดีเราเป็นคนดี แต่ข้อมูลของเขากับอุตสาหกรรมเรามันเพี้ยน ทำให้เกิดอารมณ์ไม่ดีจริงไหม เช่นเดียวกันกับคนแบบนี้ คือเขาไม่เคยเจอธุรกิจการตลาดเครือข่าย แบบ ดีๆบวกๆเขาก็เลยยัง anti อยู่แต่ถ้าเราเป็นคนปลดล็อกให้เขามามุมอีกมุมหนึ่งนะเฮ้ยธุรกิจการเครือข่ายน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเข้าใจไหมมนุษย์มีโอกาสภายใน1นาทีนะเปลี่ยนใจจาก anti กลายเป็นหลงรักได้เห็นไหมเราเปลี่ยนได้ทันทีเขาก็เปลี่ยนได้ทันที นะครับเพราะวิธีการ ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับเราเพิ่มความรู้ เพิ่มประสบการณ์ใช่ไหมคือเรามองคนนอกที่ไม่ใช่เราอะทุกคนเป็นคนดีเราต้องมองแบบให้ยุติธรรมก่อนมนุษย์ทุกคนเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีตอนนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยทำไมต้องถามว่าเขามาจาก background อะไร ทุกคนมีที่มาที่ไป ใช่ไหมมันเขา เรียกว่าตอบรับดีตอบรับไม่ดีมันก็คือความคิดชนิดหนึ่งมันไม่ใช่หัวใจเขาไม่ดี มันเป็น mindset ไม่ใช่ heart ใช่ไหม heart เป็นคนดี ว่าการเพิ่มความมั่นใจมันขึ้นอยู่กับเวลากับประสบการณ์กับความรู้ ใช่ไหมแต่ถ้าทัศนคติของเรา ปรับให้มันลงตัวกับอุตสาหกรรมเราก็จะสนุกเพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อสะสมประสบการณ์ไม่มีใครดีไม่ดีทุกอย่างคือฉันเน้นประสบการณ์มันเจออะไรก็ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้สนุกทุกวัน ใช่ไหมเพราะทุกวันออกจากบ้านนี่นะเน้นประสบการณ์ก่อนผลลัพธ์ มันถ้าคุณเดินออกจากบ้านคุณเน้นรับประสบการณ์นะคุณก็กำไรทุกวันเพราะคุณออกไปทำนะ ที่ได้แน่ๆคือประสบการณ์ ที่ไม่ได้แน่ๆคือคะแนนกับคนไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่มีการันตีว่าจะสมัครหรือจะคะแนนอันนี้ไม่มีการันตีแต่การันตีคือประสบการณ์เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดให้กำลังใจตัวเองเชิงจิตวิทยานะออกไปทำเนี่ยทุกวันกลับบ้านนี่พลังเพิ่มเพราะอะไรกำไรแล้วกำไรแล้วใช่ไหม มันธุรกิจเราก็เหมือนกันเหมือนอุตสาหกรรมเหมือนการดำเนินชีวิตประสบการณ์นี่ก็สำคัญนะครับโอเคแต่แน่นอนนะ เราไม่ใช่แบบไม่มีสติสะสมประสบการณ์สะสมประสบการณ์ตำแหน่ง SBA 10 ปีก็ไม่ได้นะโอ้เขามีประสบการณ์เยอะ10 ปี SBA ไม่ได้คือต้องมีสติว่าสะสมประสบการณ์พร้อมมีผลลัพธ์ตามระยะเวลาของมันไม่ใช่ทำทำทำประสบการณ์เต็มแต่ไม่มีผลลัพธ์เข้าใจว่า เข้าใจว่าต้องแกะให้ถูกนะต้องมาคู่กันประสบการณ์ระดับหนึ่งต้องมีผลลัพธ์แล้วไม่ใช่ว่า ผิดแล้วผิดซ้ำได้ไงเข้าใจว่าประสบการณ์ก็เท่ากับเราทำแล้วได้ผลกับไม่ได้ผลผิดพลาดได้แต่ผิดพลาดนี่ผมมีกติกาบอกว่าห้ามผิดพลาดเรื่องเดียวกันซ้ำ ใช่ไหมแต่ถ้าผิดพลาดครั้งเดียวในเรื่องนั้น เดี๋ยวดีใจว่าค้นพบ เฮ้ยของใหม่แต่อย่าซ้ำแล้วนะต้องใส่ memory ต้องรีไซเคิลมาใช้แล้วนะ แต่ผิดพลาดเสร็จปุ๊บคืนวันนั้นอ่ะ24 ชั่วโมงวันนั้นอ่ะต้อง feedback กับตัวเองก่อนว่าเมื่อกี้ผิดพลาดไป ถ้าหนังใช้ซ้ำเรื่องเดียวกันคนเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยฉันจะทำแบบไหนใหม่ ทำใหม่แบบไหนมัน memory ก็จะถูกล้างออกไปใส่ memory ใหม่ว่าแบบใหม่เป็นอย่างนี้เข้าใจป่ะตอนเที่ยวหน้าเจอเหตุการณ์ใหม่เหตุการณ์ซ้ำอ่ะคนละคนกัน คุณจะเอา memory ที่คุณลบใส่ภาพใหม่แล้วนะเป็น memory นะเอามาใช้ละ คุณไม่ไปเอา memory เก่าที่ผิดพลาดแล้วผิดพลาดซ้ำผิดพลาดซ้ำบางคนก็จะผิดพลาดซ้ำก็เพราะว่าไม่ได้ลบ memory เก่าออกไป ต้องจินตนาการก่อนว่าเที่ยวหน้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องแก้ยังไง ก่อนนอนวันนั้นให้เคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วเก็บไว้ ทุกวันคุณก็จะพัฒนา